สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีไอเทมมาแนะนำนะครับ ไฟ Ambient Light นะครับ เป็นสินค้าจาก DIY เดี๋ยวจะลองทำให้ดูว่ามันทำง่ายมากนะครับ และราคาอยู่ที่ 100 กว่าบาทเองนะครับ ไปหาซื้อได้ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ และมีฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน มีอุปกรณ์ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ก็จะมีชุดไฟเชื่อมต่อมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีตัวที่สามารถเอาไว้งัดแงะได้นะ แต่รุ่นก่อนหน้านี้ครับที่ผมติดอ่ะมันเป็นไฟ Ambient Light เส้นเล็กแบบนี้ครับ อันนี้มันใช้แป๊บเดียวมันหมดอายุแล้วนะ ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยเราเคมาก่อน แล้วก็เพื่อนๆเห็นร่องของตรงนี้ไหม เห็นไหมครับ เราสามารถยัดเข้าตามร่องได้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็ยัดไปเลย ไล่ไปเรื่อยๆ นี่นะครับเพื่อนๆ มันก็จะยัดมาถึงสุดตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ผมซื้อมา 1 เมตร มันก็จะเหลือ เราก็จับระยะไว้ ผมไม่มีคัตเตอร์กับกรรไกรนะ ผมขออนุญาตใช้อันนี้ทำให้ดูแล้วกัน กะระยะของผมน่าจะคร่าวๆให้ดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็ยัดไป ยัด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  ยัดให้มันแน่นๆหน่อยนะเพื่อนๆ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ไป นี่ครับก็จะเป็น USB ตัวจ่ายไฟนะครับ แล้วก็มาเสียบตรงที่จ่าย USB ได้เลยนะ จ่ายไฟปุ๊บ นี่เป็นไงเพื่อนๆ สวยไหมครับ ตรงนี้มันอาจจะเป็นเส้นนำแสงนะ อาจจะสว่างหน่อย หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ยัดเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็มาเลาะไฟเอา ว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนนะ ให้เก็บให้เรียบร้อย โหมดที่จะอยู่ในนี้สามารถเปลี่ยนแสงได้ กดปุ่มเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็กระพริบนะครับ แล้วก็จะมีโหมดที่สามารถสลับไฟไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆสลับนะครับ แล้วก็มีกระพริบ กระพริบตามเสียงจังหวะ ดูนะครับ เวลาเราเปิดเพลงมันก็จะขยับตามเบสนะ หรือว่าอันนี้ก็ขยับแบบตามเบสแล้วมันจะเป็นจังหวะนะ อันนี้ผมชอบนี้ ผมชอบนี้นะครับ สวยดี แล้วก็มีอีกครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มา เดี๋ยวลองเปิดเพลงกันเลยดีกว่าครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถไปหาได้ที่ DIY นะครับเพื่อนๆ สวยงามมากครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ